สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพอกันช่วงพบค่ำนะครับผม มาใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับผมทีมงานอีสานออดหลอด โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน
ลุงแบงครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้เบากุ้งครับ
ครับผม
มื้อนี้แบบเร่งด่วนนะครับผมพี่น้องครับ
ฝนแหลมากฝนแหล
ฝนพูดนะฝนอ่ะฝนเห็นบ่ โอ้ครับฝนมาแล้วครับผมพี่น้องครับมาหาอยู่หากินใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มากับเหยื่อ ขี่กระเดือนเนาะลุงแบง
ครอบจักรวาล
ขอบจักรวาล
ครับผม
เอาละครับพี่น้อง
นี่แหละมัน
ข้ามเลยนะนี่เล่งเนาะเล่งเนาะงานเล่งได้นี่
งานเล่งครับงานเล่ง
พากันลุยกันใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยงานเล่งครับมันค่ำเลยครับพี่น้องเอามาลุยกัน
มันมีซีกแซกสองแถวเลยกุ้ง
ก่อนเสียเอาก่อนจะเบรกก่อนสินะมา
ได้บ้ายเบ็ดแล้วมันข้าม
มันมีซีกแซก
ข้าวพี่น้องข้าวใส่เบรกก่อนใส่เบรกก่อนครับ
นั่นแถวโพ้นนั่นแล้วก็ภาคอีกมันก็มีอีกแถวนึงโง่กลับขึ้นมาเลย
โอ้ยดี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 พี่น้องดีครับ
ใส่เบ็ดคือเก่าครับผมเหยื่อขอบจักรวาลกล่องตัวหนึ่งอยู่กับเถาแกเด้อครับผมพี่น้องครับ กล่องตัวนั้นสีเวียนกันกับลุงแบงของผมนี่สีเวียนใส่โทรศัพท์เอาแต่ว่าฝนมาแล้วพุ่น ผมขึ้นไปพุ่นละ ไป
พี่น้องขอใส่เบ็ดกันนะครับ ฝนก็สิตกก็ฝนพี่น้องเอ้ยพูดครับ อู้แหลมากเลยพี่น้องเอ้ยเหมือนมากเลยครับฝนก็ได้ ฝนก็สิมาเพราะฝนครับ ขี่กระเดือนเท่ากัน ขี่กระเดือนไงได้พี่น้องเอ้ย ใส่แล้วครับ แหวกนิดหน่อยครับ แต่งานบ่อยนะครับก็ไม่ต้องได้แหวกครับ โยนลงไปเลย มาได้ไร แจ๋วพี่น้อง ใส่ไปกันได้พี่น้องเอ้ย ทำแล้วทำแล้ว คอยมาลุ้นกันครับ น้องผุนกับเป็นบาวอีสานกับไซตะผุนครับ คนละขั้นได้พี่น้องเอ้ยครับแท้ ตะผุนกับลุงแบงตะผุนครับ มาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนครับ พูนกำลังมาพี่น้องเอ้ย เสียงมาบึมๆมาเลยฝนครับ อ๋อครับพี่น้องขอใส่เบ็ดกันได้พี่น้องเอ้ย เอาโอเคแล้วครับ ใส่แล้วนะครับพี่น้อง เขาสีย่ามเรากลับพี่น้องเอ้ย ย่ามเรากลับครับ ฝนกระทบครับฝนพี่น้องเอ้ย อ่ะจะค่อยลุ้นนะกันครับฝน กระทบพี่น้อง
เอาขาย่ามกลับ
บางเหียนผสมบางเหย้าครับ นั่น
ว่าป้าแถวนี้โต้บ่งามทอบ้านเฮาเนาะ
โอ้มัน
ว่าไม่จะรุ่นซ้ำของลุงแบงเนี่ยครับ
โอ้บาปกัน
2 นาที 2 นาที
จ้า
รุ่น2 นาที
รุ่น2 นาที
2 นาทีก็เอา
2 นาทีใหม่
ไหมอีก2 นาทีไหม
ใช่ไม่คนหรอก
ไปใส่เบ็ดครับผมโอ้ใส่เบ็ดพุ่นนะเบาพีดเลยวันหนาว ย่ำเบ็ดกันครับ รอบแรกนี่ละเบิ่งว่าสิมานบ่ฝนก็ตกพ่อฝนหำก็เปียกพ่อหำ โอ้
หนาวหนาวมือวินครับ
วิน ตาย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  จักสิมานบ่มานดอกย่านพลาดเป่าอยู่ดอกมื้อนี้ได้พอได้กินแรงบ่บุญ โอ้ยสวยสิพ่ออีพ่อเอ้ยนี่ มีแต่ใส่นี่ครับโอ้ยป้าก็ได้ นี่ แต่ใส่นี่นะครับฝนก็ตกพ่อฝนพี่น้องเอ้ย นี่หลังนี่แม่นถือบ่นี่ โอ้ยจอดซื่อๆ ถือหลังเดียวครับเอาขอปนครับ ปลาเข็งพี่น้อง โอ้ยขอปนครับนี่ละพี่น้องเอ้ยมองสิเลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายครับผมนี่ หอยมีแต่หอยดำเต็มน้ำเลยครับเก็บหอยกันครับผมบ้าน ป้าพอได้ก็สิเอาหอยนี่ละหอยใหญ่ๆหอยน้อยๆนี่ละครับผม จางกึ่งพี่น้อง ไผบอกว่าอยากได้ป้าเอาหอยดีกว่า
ครับผมพี่น้องเอ้ย พอแต่ได้เปิดกล่องครับ ฝนพอแต่เศร้า เอ้า ฝนก็บ่ได้เศร้าดอกครับก็ลิ้นไม่เรื่อยบ่หยุดจักเถื่อ แต่ก็เปิดสู่เอาครับผมพี่น้องครับเอา ได้หลายโต้แล้วล่ะแต่ว่าพอแต่เปิดเด้อพี่น้องเด้ออีกตัวหนึ่งก็อยู่กับลุงแบงตัวนั้นมันลุยฝนได้แต่ตัวนี้มันลุยฝนบ่ได้ เอาครับผมเดี๋ยวเขาเปิดกันครับ
ได้ยางเกี้ยงจังเลยพี่น้องเอ้ย เอา มาใส่เบ็ดผมมาเอาหอยบัดเอามาหอยจะมาเอาหยากเด้อเอาเบ็ดมานำมีหยัง
เดี๋ยวหอยก็ต้องเอาเบ็ดมาใส่
โอ้
<laughs>
พ่อเมียเขาเสียเนาะ
ครับผมพี่น้องครับย่ามเบ็ดกันเด้อบาดนี้เฮ้ยโบแมนกู้ กู้เนาะกู้เนาะ กู้กู้กู้ว่าท่าน กู้ครับผมพี่น้องครับบักหอยหลายเพื่อนโพดป้าบ่ถือแต่ว่ามันต้นหน่อยๆนะพี่น้องนะเสียเวลาจะซื้อ บ่คุ้มที่จะอยู่ดึกๆไป หลายแต่เสือหอยครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปชมเมนูกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดครับ หอยหลายแห่งโพดแล้วก็ป้าก็บ่ค่อยมีนะ น่ะมันยังหลายอยู่ โซนนี่ ไม้นี่ไปครับผมเดี๋ยวขอกู้เบ็ดก่อนครับ เอาละครับผมพี่น้องครับเรียบร้อยกันแล้ว บักหอยเต็มรถ ก็จะเปิดกล้องได้สิริหลับ <laughs> นะครับผมเป็ดหน่อยก็ได้ซ้ำเป็ดหน่อยนะโอ้ยขี้หลายแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอา เดี๋ยวไปชมกันอยู่สำนักงานมื้อนี้เฮากู้เร็วกว่ากำหนดเนาะลุงแบงเนาะ นี่ของบ่กุ้งเด้อพี่น้องเอ้อ
หำเปียกครับ
หำเปียกลุงแบงวะ หำเปียกแล้วแข็งกระเดือเลยอยู่บ่ได้แล้วว่าซั่นลุงแบงวะ โอ้ปิ่นไม้เด้อบ่กุ้งเด้อ ไหนของลุงแบง
อยู่ครับผม
นี่วะโอ้
นี่แหละ
เต็มกระสอบ ของตะแกไปไหนครับ
หางานเลยครับ
อ๋อโอเคครับผม
มีแต่คุณหมอ
เนี่ยให้มันโต๊ะมันเนี่ย
โอ้คุณหมอเสือมีแต่คุณหมอสวยๆเลยประคองไปช็อตกับช็อตไอ้ช็อตสวยๆเลย
ไอ้เฉินกำลังแว่งเบา
กำลังแวงเบา
กำลังขี้ดื้อ
กำลังดื้อๆเลย
ไอ้ของลุงแว่งมา ให้สิริเบิ่งแน่นี่สิริมันอยากมึง
นี่ไง
อ่ะ โอ้ได้ปนอยู่เนาะ ได้ปูละปนกับผมพี่น้องครับมือนี้ อ่ะ จัดไป
น่ากินเลย
มื้อนี้เราจะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่สำนักงานเฒ่าแก่เนาะ
แผนสองบ่
ฮะ
แผนสองบ่
แผนสองบ่ เฒ่าแก่ว่าตลาดใหญ่
แผนสองเลย
เอาละครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเฮ็ด เมนูกันกินอยู่สำนักงานเด้อพี่น้องเด้อกว่าสิกู้เพราะว่ามันบ่คุ้มนะครับที่เฮาสิอยู่ดึกๆไป ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับถึงสำนักงาน เป็นที่เรียบร้อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย4 ทุ่มกว่า มื้อนี้เป็น เมนูผัดเผ็ด
แค่บ่ได้หุงข้าว
ผัดเผ็ดปลาไหลอัน พริกแกงใต้ครับผม
บ่ได้เอามาแล้ว
ผมยังหุงแป๊บเดียว นี่ครับผม
ว่าคิดว่าคิดได้เลย คิดได้เลย เนี่ยเห็นว่ามันเผาป่าเนี่ย เยอะๆข้าวอะไรข้าวเล่น ผัดเอียนครับผม มันนี่สิผัดเอียนสำนักงานบอกว่าแผนสองแผนสองกับบ่แผนสำรอง โอ้กันแผนสำรองนี่จ้างแห้งเลยครับอาจารย์
แผนสำรองนี่เสียบคักนะครับ
อ่ะผัดเอียนแซ่บๆครับมื้อนี้
พริกแกงใต้ครับ โอ้พริกแกงเราหน่อยไปบ่วะโอ้บักพริก
หน่อยแล้ว
คือสิบ่เผ็ดปานใดผมว่า
อีเผ็ดบ่เผ็ดก็กินบักพริกหน่วยเดียว
โอเค
ปรุงเข้าไป เอาเกลือปรุงเข้าไป
น้ำมันหอย
ผั
ฝาเขียว น้ำปลา
ดเอียนแซ่บๆครับผม
เอาไหม
ไม่แล้วครับไม่แล้วครับ
เขา
ไม่มอแล้วครับ
ไปฝึก
นะ
ไม่มอแล้วครับ
ถูกเย็บมือข้าวแล้วที่เนาะ คนเปลี่ยนยังไงหลายตายแต่แบบนี้คือผมมือโอ้โห ว่า30 กว่าคน ไอ้เวลาคือผม
นี่เป็นแต่แซ่บครับเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง เอา โอ้หอมหอมออกมา นอกจอเลยครับเขาโอ้หอมเขาไปในจอเลยเห็นไหม โอ้ กลางทุ่งพี่น้องเลย
แต่ไว้ทางเลย แล้วเตาทานเจ้าที่ทางข้างใน ปล่อยเส้น ขา ที่พักเนี่ย โกโกโกที่ครับ
สอน
เอามาแล้วเอามาแล้ว เอามาแล้ว
ไม่ใส่
นี่แต่
เนี่ยผู้รักผู้ใหญ่ตาเขาให้กินจะได้อายุยืน
อย่าอยู่ด้วยเลยเถอะ โอ้ อย่าอยู่ด้วยเลยเถอะ
อยู่โดนๆได้ไหม
นี่สอนผม
ไม่อยากเป็นโฮมโพโฮมใจบ่
โอ้ยอย่าไปโอมหรอก ใส่เถอะอยู่เลยเถอะ
มาก็ได้
อยู่ด้วยเลยมันใหญ่
เห็นแต่เขาบอกว่าเป็นโฮมโพโฮมใจ
อยู่ด้วยเนี่ยมันคืออันนี้เขาเห็นบ่พญาปวกน่ะมันไปยากมากยากอย่าอยู่ด้วยเลยเถอะมันบ่ได้ไปใส่ไปใส่เด็กเขา
อายุโดนๆได้ไหมแอวก็ดีอันนั่นก็ดีแขวก็ดีอยู่ได้กันตัว
เอาสำนันละ กินเนี่ยเนี่ยบ่แต่งเขาบ่ตั้มสมบ่แต่ง บ่ตั้ม
หลายอย่างแล้วมันสิบ่เสีย
เดี๋ยวเห็นก็มี โอ้ เว้ยมาเป็นเอามา เริ่มเกิดได้กันครับ ตะเดียนเฮา แซ่บพี่น้อง
คนฉลาดเขาก็เฮ็ดได้กินเลย
โอ้
วลีเด็ดแห่งเลย
วลีเด็ดเลยล่ะ กบแต่คนโง่
เอาเบียร์ เดี๋ยวที่สวดตื่นมา
ถ้าใส่กะทินี่สิออกไข่นะ ไข่
อืม
ลุงทำไมสมยังอยู่บ่
นะ
ทำไมสมยังมีบ่
อืม
อย่างที่ต้มแกงใส่ไก่บ่ครับ
เอาไปนั่งไม่ได้เหมือนอื่นเนี่ย ผมเห็นเมนูแกงใส่ด้วยนี่ให้กิน
ดีใจเปิดว่าแต่สิแกงใส่ไก่
หัวไก่มันนอนแล้ว
ถ้าบ่ได้เอียนเฮาก็เอาปลาดุกก็ได้ แซ่บรับรองเลย
รู้ว่ามันสมหลายอยู่
ปลาดุกแม่เฒ่าอยาก แม่เฒ่า
แต่ว่า <laughs> แต่ว่า ช่วงนี้บ่ พอเฒ่าเราเศร้าอยากล่ะ
บ่
เราอยากแต่ปลาคอ
โอ้อยากให้ว่าก็ไง ตัวไหนใหญ่ๆนี่ว่าเราอยากกันเนาะ ถ้ากันกินเขาแล้วมัน แม่เราอยากไปเจ๋งเนาะ
มันเจ้าของถือว่าเจ้าของอยากกินเบิดทุกอย่างแล้วบัด สิบ่ได้ไปเฮ็ดให้กินเด้อบัด ก็คอยนี่ก็สิไปกินเจ้าของเฮ็ด อยากกินเบิดทุกอย่างเจ้าของสิกินเองอะ
บ่หยอกกันสิเราพี่น้อง อยากยังเฮ็ดอันนั้นแหละอันใดสิแซ่บ
อืม
ดีเลยเนาะกินข้าวบ่ได้ตากฝนเนาะ
อืม
มันบอกกันไปแหย่อยู่พุ่นโอ้ยเรื่องเปียกเรื่อง
บ่แต่ว่าตากฝนปีนั้นก็แซ่บเด้
ปีนั้นมันแซ่บ
เอ้พี่เขาทนมอน
อืม อืม
บักเงี้ยใหญ่เขาจะแบ่งตีกัน
เออแซ่บอีหลี
มันต้องแค่ น้ำเต็มหมอนบ่บกเลยเถื่อ
นี่เขาตาคนเขาว่าพี่บ่าเห็นไหม
บอก
ไม่เป็นไรหรอก ผมมีให้เขาว่าเขาว่า
บ่มากัน
เขาว่าพี่บ่าเลยแล้วเขาว่า พี่บ่าแล้วไปตากฝนผมมีให้ไปเขาบ่เขา
เราก็บอกแต่เบ็ดล่ะ
เออ
อืม
มันจะพี่บ้าด้วย
เออ
เขานอนอยู่นั่นตัวไปตากฝนยางอยู่
มันก็สีพี่บ่าแล้วกันตัว
บ่
ปีนั้นแฮงกินข้าวในเรือ
อืม
โอ้ยสุดยอดครับ
ฟ้าก็เหลื่อม
ฟ้าก็ดูหายโอ้ยปีนั้นฟ้าหายเนาะที่เฮากินข้าวในเรือเนาะ
ใช่แล้ว
ฟ้าหายแห้งเลย
ขนาดต้มปลาเจ้าว่า
อู้
ก็ให้แล้ว
น้ำไม่ต้องเติมเลย
บ่ให้จังได๋
น้ำเต็มสวยคือเก่าสดเต็มสวยคือเก่า
เนี่ยพ่อเฒ่าว่าอยากปลาดุกก็มีแต่พากันต้มกินหนอบ่ไปฮอดพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าป้าก็ให้จริง
โอ้หมักแตงนี่ก็แซ่บเสยแล้วนะ
แต่ว่าขออะไรอยู่ในประตู
น้องบ่หวงหรอก
นอกจากว่าเอาแล้วเลยว่าเออ
จำพอกินเอาไปโลดเลย
เดี๋ยวไปกินแล้วมั้ง เนี่ยพวกเขาเลย เออมือไปด้วยเหมือนเนี่ยมือผ้าไป
ไม่ใช่
หมดแล้วน้องแค่
น้องแคนบ่
เว้ยป้าเห็นแล้วป้า
ไปไป ไปถูอยู่ป่ะ
สวยสวยข้างในเขาบอกให้ข้างในบอกให้ไปใส่เบ็ดเอาได้ไหมเขาทอง เขาสู้หาทอง
ข้างหน่อยนี่ก็ หาใส่ยากแล้ว
ปิดฤดูกาลเลย
มันก็ใส่หน้าไว้หน้ามันอยู่
ทำได้หาใส่ยากแล้ว
ใช้น้ำมันดีกว่า
เออจะน้อยมันก็รวมน้ำมันอื่นน้ำมันแหง่ขึ้นมา
แต่ว่าเขาว่า
มันรวมช่วงนี้เนี่ยเขาบอก
อาทิตย์ไหน
เขาสอด
มีแนวโน้มอยู่
พายุ
เขาไม่ได้สอดเลย
เขามันอยู่
แต่ว่า
ช่วงนี้แหละ
สิพาไปเก็บทงอยู่หลังอบจอยู่ หลังอบจน่ะ
น้ำบกกันเนาะ
เออนี่ละน้ำขึ้นมานี่แห้งดีเขาแกงน้ำข้างๆป้ามัน เออดัดเสีย
มีแล้ว รัสเซียก็ได้
น้ำมันดันถ่วมแต่ว่าน้ำดันขึ้นมาเนี่ยไปเบิ่งไว้
แต่ว่า หน้าพวกเราเพิ่นไปหยังคือมีรัสเซียมาจะใส่
อืม
ดอกบางใหญ่หนึ่งถือรอบเพิ่น
อืม
ไอ้ซอยแบบเขาเลี้ยงไว้จนว่า
บอก ดอกบางใหญ่เขารอบได้เสย
เขาเลี้ยงไว้จนว่า
มือลูกเคยเพิ่น ซื้อมาจากตลาดตัวหนึ่งเพิ่นมาใส่เบ็ดกับบ่ฮู้ดอก แผนมันสูง
ว่ามึงก็เลยเขาไป น้ำด้านขึ้นมาปลาอยู่ข้างไปเลยเนี่ย
มันเข้าไป
อยู่ข้าเล่าแรงว่าที่ว่ามือเจ้า ที่ว่าเอโดโมว่ามาซื้อเบ็ดโอ้มาซื้ออันนี้นะ มาซื้อแนวแก่ว่าอย่าไปทางไหนเพิ่นว่านะ
เนาะ
น้ำมันดันขึ้นมาเลย
ว่า
โอ้สวยมากเลยเนี่ย
บ่มันท่านถูกบอกแต่ว่าน้ำมันแย่ขึ้นอยู่เห็นน้ำแย่
โอ้มันพุ่น อุ้ย
อืม
ทั้งหวยพุ่นบ่
อืมอืม
ทั้งหวยมันกำลังไล่ขึ้นมาแล้ว
อืม